สวัสดียามแลงๆครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ5 โมงครับ สิพามายามรอบเนาะ ยามรอบยามมื้อแลงครับ ยามมื้อเช้าบ่มีเวลาออกมายามครับ ก็เลยมายามยามมื้อแลง เดี๋ยวจังใดก็ไปลุ้นนำกันคือเก่าครับมื้อนี้ รอบก็ใส่ไว้นำข้างฝั่งสิล่ะครับ นำข้างฝั่งสิเนาะ จังใดก็ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ พี่น้องโอ้ โห ปลากายไงครับ ว่าตายแล้วครับ โอ้ ตัวใหญ่แห้งพี่น้องตัวนี้4 โลบ่ขาดครับ แต่ว่าตายแล้วครับ โอ้แต่พ่อรอบผมเป็นเอียงๆครับเดี๋ยวเบิ่งที่แรก นึกว่าผักตบลากครับมาได้ปลามันส้นเนาะ โอ้ตายแล้วครับแต่ว่าตายแล้ว น่าจะติดแต่ หมู่บ้านหรือเปล่า แต่ก็ยังท่านได้เน่าครับตายแล้วแต่ว่าท่านได้เน่าเนาะ โอ้ตัวใหญ่แห้งครับ ปลากราย ใส่บิ๊กบิ๊ก เดี๋ยวออกให้เบิ่งครับ โอ้ใหญ่แห้งครับตัวนี้ ใหญ่ก็ได้ใหญ่ก็ใส่เบ็ดได้อีกครับ เอ้เบิ่งใกล้ๆครับ โอ้โห เผลอๆนี่มีหาโลครับตัวนี้ เผลอๆอาจจะหาโลครับ โอ้ตัวใหญ่แห้งครับ โอ้ ตายใหม่ๆอยู่ครับตายแล้วละแต่ว่าตายใหม่ๆอยู่ ตอนแรกเบิ่งรอบเอ้ารอบก็เอียงๆผมก็สงสัยอยู่ ยกขึ้นมาเป็นปลาไก่ส้นครับ เอาครับหมานแล้วครับ หลังแรกแหกหมานเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับหลังต่อไปเนาะ จะติดไหมเนาะลองดู นั่นเหรอครับ โอ้ สี่แต้มครับ วันนี้ได้สี่แต้ม สอง สาม สามแล้วอุ้ย สี่แต้ม ไหนเนาะ โยก โยก นี่เป็นยังไง นะครับ สามตึกตักตึกตักตึกตักโอ้ สี่แต้มครับอันนี้ โอ้ย ใส่สวยครับ อะไรหมื่น สี่แต้มครับ หลังประมาณครับหลังนี้ โอ้ตัวงามๆเลยครับหลังเนี่ย หลังนี้3แต้มครับ มี2แต้มน่าจะ ตัวละครึ่งโลพุ่นละครับเบื้องต้นเนี่ย ตัวงามๆเลยสีก็งามครับตัวนี้ นี่ครับ 3แต้มครับหลังเนี่ย หมานครับ เดี๋ยวเบื้องหลังนี่ครับ เป็นมิตรพี่น้อง นี่คือเป็นสีเงียบๆ <laughs> ต่ำนี้นะครับ อ้าว3แต้มอยู่ครับ โอ้เงียบๆนึกว่าบ่มีครับมี3ตัวอยู่ ตัวกำลังพอปิ้งดีๆนะครับ3แต้มครับหลังนี้ มายามตอนแรกก็ยังแดดๆอยู่ครับตอนนี้ก็ตะเวนตกดินแล้วครับอากาศก็เริ่มมืดแล้วเนาะ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเนาะก็ค่ำไวจักหน่อยครับ ตอนเราลงมือยามที่แรกนี่ก็ยังมีแดดแจ่มๆอยู่ครับ ยามไปแป๊บเดียวครับประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ้มแล้วครับ เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้ว มื้อนี้ก็มาค่ำจักหน่อยครับผมก็กลับมาแต่ไฮ่เนาะ ก็เลยออกมายามยามมื้อแลงครับ ก็ถือว่าผลงานก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ก็ยังพอได้ลุ้นเนาะ เดี๋ยวก็ยามไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะท่านได้มืดครับ ก็น่าจะแล้วอยู่ มาลุ้นหลังนี้นำกันครับ นี่บ่หลังนี้ เป็นป่าส่วนพี่น้องคือดังตึ๊ดๆโอ้ ปลานิลตัวหนึ่งปลาบูตัวหนึ่งครับ สองแต้มครับหลังนี้ ปลานิลตัวหนึ่งปลาบูตัวหนึ่ง ครับปลาบู โอ้ ซ่อนผักตบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ก็สมุนเขามาได้ครับผักตบก็ได้หลาย ว่าจะมนผักตบเขามาได้ครับ โอ้ผักตบก็หลายแห้ง นะครับมาลุ้นน้ำกันเนาะ โอ้ หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ครับ โอ้ กลุ่มข้ามนพักตบเขามาอยู่ครับโตงามอยู่ สามแต้มครับ สามแต้มสวยๆ หลังนี้ก็2แต้มครับ2แต้มครับหลังนี้ ตะเว้นตกดินแล้วครับ รอบเฮา ก็เหลืออยู่อีก3หลังครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ โอ้ย โอ้ย ดังเอ้ย เอา ถึกเสยครับ รอบหลังนี้พักตบลากออกหนีครับ ลากออกจากหมองเก่ามันเนาะแต่ว่าก็ยังถือกอยู่ครับ โอ้ห้อยลาบลอกไอ้รอบขาดเลยครับ ก้นรอบขาด ยังถือคือเก่าครับ บัดมันสิมันเนาะ แต้มครับ ครับผมตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเนาะ พยายามเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับถึงยามถึงเฝ้าครับมื้อนี้ ผลงานของเราก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรครับ ผลเนาะ ปลานิ่นก็ได้หลายโลอยู่ครับ 4-5 โลอยู่ดอกบ่ขาด 4-5 โลดอกตัวงามๆก็หลายตัวอยู่ครับ นี่ก็ตัวนี้ก็งามอยู่ครับตัวนั้นก็ ปุ่นใส่ตัวละครึ่งโลอยู่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ ผลงานที่เด็ดเท่า ปลาตองกายครับ ปลาตองกายใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ผมว่าอาจจะถึง5 โลครับ เพราะว่า มันอ้วนแล้วมันใหญ่ โอ้ยกบ่ขึ้นครับมือเดียวนี่ยกบ่ขึ้นเลย อ้วนมันใหญ่แห้งครับ แต่ว่าตายแล้วครับดีอยู่ที่มื้อนี้ได้มายามเนาะ ถ้าบ่ได้มายามคือสิเสียดายครับถ้ามายามมื้ออื่นเนี่ย คือสิเน่าครับ ตายใหม่ๆอยู่ครับ ยังตายใหม่ๆสีท่านได้สีดท่านได้เปลี่ยนอยู่ครับ ทางพุ่นก็คือผลงานปลานิลของเฮาเนาะ ครับผมนี่ก็คือผลงานของเฮาสำหรับคลิปนี้ครับ จังใดก็สิขอปิดคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วครับ ตะเวนหมุนครับตกดินเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมจังใดค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามทุกการรับชมเนาะ เดี๋ยวมาพอกันไหมในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ